เรามาตรวจค้นจับกุมบุคคลตามหมายจับนะครับ ซึ่งเป็น นักศึกษาที่อยู่ในมหาวิทยาลัยในย่านในละแวกนี้นะครับ ไม่เอ่ยชื่อว่าเป็นมหาวิทยาลัยอะไรนะครับ น้องเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม เรียกว่าเป็นแอดมินของ แพลตฟอร์มที่ในการที่จะใช้ในการที่ขายภาพลามกอนาจารเด็กนะครับ ในเบื้องต้นจากการสืบสวนนั้นเนี่ยเราพบว่ามีภาพลามกอนาจารเด็กอยู่ในไฟล์ซึ่งเป็นซีรีส์ที่น้องจำหน่ายนะครับ ก็จะประมาณ ห้าพัน ไฟล์ภาพนะครับ น้องเรา